สวัสดีครับหมูทดลองครับวันนี้วันแรงงานนะครับวันอาทิตย์นะครับตอนนี้8ไม่ใช่8โมง7โมง5นาทีครับผมวันอาทิตย์นะครับ ยังไม่ได้อัด 8 Bars Music เลยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมาที่คอนโดครับลองเข้าไปดูครับ ลืมบอกไปครับคอนโดที่นี่แปลกมากนะครับ เดี๋ยวจะแปลกยังไงเนี่ยเดี๋ยวไม่เหมือนที่อื่นนะครับหรือไม่ก็เดี๋ยวนี้คอนโดใหม่ๆมันเปลี่ยนไปแล้วมั้งแต่ว่าคอนโดที่นี่นะครับนานแล้วนะครับ แต่บรรยากาศดีมากครับลองไปดูครับ นี่ครับ ที่ทางเดินนะครับ อย่างกับรีสอร์ทนะครับ ต้นไม้สูงๆด้วยนะครับ ไม่ใช่คอนโดนกนะครับ <laughs> ได้ยินเสียงนกแต่ไม่ใช่คอนโดนกนะครับ นะครับ จะมีชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งจะเป็นชั้นหนึ่งนะครับมันจะมีสวนให้เลยนะครับ ส่วนชั้น2จะขึ้นจากบันไดนะครับแล้วก็ชั้น2จะมีชั้น3ด้วยนะครับเป็นห้องนอน ชั้น4ก็จะมีชั้น5เป็นห้องนอนนะครับเป็นบันไดอยู่ข้างในห้องเลยนะครับ นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมี ฟิตเนสนะครับแล้วก็มีสระว่ายน้ำ สระว่ายโอ้ย <laughs> สระว่ายน้ำจะเป็น ตอนนี้เขาห้ามเข้านะครับ ดูจากข้างนอกแล้วกันนะครับ นี่จะเป็นส่วนของฟิตเนสนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับขี้เกียจเดินแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปด้านคลองด้วยนะครับ มาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นด้านคลองนะครับ นี่ด้วยนะครับ สามารถทำได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสวนของเราเองนะครับ เนี่ยครับฝั่งนี้จะเป็นคลองนะครับ เดินไป ริมคลอง แต่ฝั่งนี้นะครับคือฝั่งนี้มันเป็นแดดนะครับเพราะฉะนั้นมันจะร้อนนะครับ ระหว่างกลางวันนะครับ ไปจนถึง น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับแดดบ่ายอะครับ มันก็จะร้อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาที่เดิมแล้วนะครับ <coughs> เจ็บคอนะครับ โอเคกลับมาที่เดิมแล้วครับ ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับฝั่งนี้จะเป็นตึก A นะครับ <coughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นตึก B ตึก B จะร่มรื่นกว่านะครับต้นไม้จะเยอะกว่า นะครับ โอเคครับแค่นี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าบ้านแล้วนะครับ ไม่ใช่เข้าบ้านนะครับเข้าห้องนะครับ ครับช่วงตรงนี้จะเป็นสวนนะครับ นะครับสวนนี้คือเรา มันเป็นที่ของเรานะครับสามารถที่จะจัดได้นะครับเรามี นะครับ เขาเรียกอะไรต้นลั่นทมใช่ไหมครับ ลีลาวดีนะมีต้นลีลาวดีด้วยนะครับ โอเคครับถึงห้องแล้วครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับก็เอสปามิวสิก edit ไปเรียบร้อยแล้วก็อัพไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะไป หน้าบิ๊กซีก็คือไปบิ๊กซีนั่นแหละ ตอนนี้ 4 ทุ่มนะครับ ยังไม่จบวันนะครับ <laughs> ต้องไปแถว สุวรรณภูมิครับ ไปเอาทีวีไปส่งนะครับ <laughs> ทีวีสมัยรุ่น เดอะ อะไรวะ โคตรเก่าเลยนะครับ 29 นิ้วนะครับซัมซุง ไปส่งแถวสุวรรณภูมิก็เลยจะไปดูเครื่องบินครับ Let's go. ตอนนี้อีก 10 นาทีเที่ยงคืนนะครับ เพิ่งกลับมาถึงบ้านครับ เดี๋ยวผมต้อง ตัดต่อวิดีโอของสำหรับของวันนี้นะครับ แล้วก็ไปอัพ พรุ่งนี้ ก็ วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับผม บ๊ายบาย